สวัสดีค่ะ มาดามกิ๊กกี้จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ ก็วันนี้มาพบกับเก๋เช่นเคยนะคะ กับผลิตภัณฑ์ของแบรนด์มาดามกิ๊กกี้นะคะ ที่เก๋ตั้งโชว์อยู่ด้านหน้านี้เองนะคะ แล้วก็สวัสดีชาว TikTok ทุกท่านเลยนะคะ คนไหนที่เห็นคลิปนี้นะคะ อย่าเพิ่งเลื่อนผ่านไปนะ ก็ฝากกดติดตามช่องTikTok ของเก๋ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเก๋จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ที่จะช่วยดูแลผิวปกป้องผิวระหว่างวันนะคะสำหรับลูกค้าหลาย ๆ ท่านนะคะ แล้วก็ ทุกคนจะต้องดูแลผิวกันเป็นประจำนะคะอยู่แล้วนะคะ ในแต่ละวันเนาะก็อยากจะมาแนะนำเซตนี้เพิ่มเติมนะคะเพื่อบอกต่อหรือว่าอาจจะเป็นตัวช่วยตัวเสริมหรือ เป็นตัวเลือกนะคะสำหรับใครหลาย ๆ คนที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะนำไปดูแลผิวกันนะคะ ก็มาแนะนำตัวแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวเซรั่มนะคะ ตัว sea buckthorn นั่นเอง ตัวนี้เป็นตัวเซรั่มนะคะ ตัวนี้เข้มข้นนะคะ ตัวนี้จะช่วยบำรุงผิวนะคะ ใช้เป็นประจำเช้าก่อนนอนนะคะ จะช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสขึ้นนะ เป็นตัวปรับเม็ดสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ คืนความอ่อนเยาว์อ่อนโยน คนไหนที่รูขุมขนกว้างนะคะ ผิวมันนะคะ ผิวแบบแห้งกร้านนะคะ หมองคล้ำนะ ตัวนี้เป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดเลยนะคะ ช่วยให้รูขุมขนกระชับนะคะ ปรับผิว แล้วก็พวกปัญหารอยดำรอยแดงนะคะ จะจางลงนะ เป็นตัวเซรั่มตัวแรกที่เราจะต้องบำรุงนะคะ ขั้นตอนที่2นะคะ เป็นตัวเจลอะโลเวล่านะคะ ก็คือตัวนี้เลย เห็นไหมแสงจะนี่หน่อยนะตัวนี้เป็นเจลอะโลเวล่าเป็นเนื้อเจลที่เข้มข้นนะคะ เป็นตัวบำรุงผิวนะคะบำรุงเช้าก่อนนอนเช่นกันนะคะ หลังจากลงเซรั่มนะคะ ตัวนี้ช่วยให้ผิวของเราชุ่มชื่นนะคะ นุ่มชุ่มชื่นนะคะ แล้วก็เย็นสบายผิวระหว่างที่เราทาเนื้อเจลเขาจะเข้มข้นมากๆ ลดปัญหารอยแดงให้ผิว ลดการอักเสบ ลดอาการแพ้ได้ดีนะคะ เป็นเนื้อเจลอะโลเวล่านั่นเองนะ แล้วก็คนไหนที่ชอบออกแดดแสบร้อนผิวหน้า ผิวหน้าจะชอบแดงง่าย ระบมง่าย แสบร้อนมากๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเคลือบผิวระหว่างวันได้ดีมากๆนะคะ ถ้าใช้เป็นประจำรับรองว่าผิวจะสว่างขึ้น นุ่มขึ้น ชุ่มชื่นขึ้น คนไหนผิวแห้งกร้านนะคะ ขอแนะนำเป็นตัวเจลอะโลเวล่านะคะ รับรองว่าตอบโจทย์ให้กับปัญหาผิวได้ดีแน่นอนนะคะตัวสุดท้ายขาดไม่ได้นะคะ ตัวนี้เป็นกันแดดนะคะ ทุกคนควรมีติดบ้านนะคะ ไม่ว่าคุณผู้หญิงผู้ชายจะต้องใช้นะคะ ไม่ว่าเราจะทำงานนะคะในร่มในออฟฟิศหรือออกไปทำงานนอกสถานที่นะคะ ขอแนะนำเป็นกันแดดบางมิดนะคะ ตัวนี้เป็นเนื้อโลชั่นบางเบานะคะ เหมาะมากสำหรับคุณผู้ชายนะคะ ตอบโจทย์ให้คุณผู้ชายได้เป็นอย่างดีนะคะ เพราะว่าผู้ชายบางคนเขาจะไม่ชอบใช้กันแดดที่มี cushion นะคะ ผู้ชายจะไม่ชอบใช้กันแดดที่มีผสมรองพื้น ไม่ชอบผสม cushion BB อะไรเด็ดขาดนะคะ เขาจะไม่ชอบเหนียวเหนอะหนะนะคะ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์ให้กับคุณผู้ชายได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นกันแดดเนื้อโลชั่นบางเบาซึมเร็วนะคะ เวลาทาจะซึมเข้าผิว แล้วก็จะช่วยให้ผิวเราชุ่มชื่นสว่างขึ้นนะคะลดปัญหา ฝ้ากระนะคะ ตัวนี้ช่วยได้เลยนะคะ ตัวนี้อยากแนะนำเป็นพิเศษนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ เปิดใจลองมาใช้กันแดดของแบรนด์มาดามกิ๊กกี้ดูนะคะ ทุกคนจะหลงรักเลยนะคะ ตัวนี้ใช้ดีมากนะคะ ไม่เหนียวเหนอะหนะไม่แห้งไม่ทำให้ผิวแห้ง ไม่วอก ไม่เยิ้ม ไม่อุดตันนะคะ ตัวนี้ไม่อุดตันแน่นอนนะคะ ก็ วันนี้เก๋ขอมาแนะนำผลิตภัณฑ์ทั้ง 3 ตัวนะคะ ของแบรนด์มาดามกิ๊กกี้นะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ คนไหนสนใจนะคะ ที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ดีๆ ที่จะดูแลผิวปกป้องผิวระหว่างวันนะคะ ขอแนะนำเป็นเซตนี้เลยนะคะ รับรองดีแน่นอนนะคะ แล้วก็สนใจทักทายเข้าไปทางเพจของมาดามกิ๊กกี้จังหวัดเพชรบูรณ์ หรือทักข้อความ inbox เข้ามาทางช่อง TikTok ของเก๋ได้เลยนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปมีอะไรนะคะ ฝากติดตามเก๋ไว้นะคะ เดี๋ยวเก๋จะมีเคล็ดลับผิวดีมาฝากอีกนะคะ วันนี้ขอขอบคุณค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย